กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปพบปะตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรนะคะ ตัวเลขแนวทางมื้อนี้มาแบบ เซียนแต่ละเซียนนี่มาพร้อมกันกระหึ่มเลยนะคะ มื้อนี้มาเจ็ดเซียนค่ะพี่น้อง ในเจ็ดเซียนนี้นะคะ ซ้อเขียวคิดว่าต้องมีเซียนใดแตกแท้แน่นอนนะคะ เผลอๆแตกเบิดคู่เซียนค่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางมีให้แบบการันตีเลยนะคะ แต่ละเซียนมาแบบฟันธงเลย ป้า เซียนอุดร เซียนกุดจับ เซียนผู้ใหญ่ใจดีก็ตามมาทยอยทยอยมาเลยนะคะ พี่น้อง มาเบิดคู่เซียน เหลือหยัง เหลือเซียนสายลับนะคะ แล้วก็เซียนคนสู้ชีวิตนะคะ ในหวยลาวพัฒนาเนาะ ก็ยังรออยู่นะคะ รอไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ ค่ะ ซ้อเขียวสามารถส่งมาทางไลน์ได้นะคะ เบอร์ไลน์ซ้อเขียวกะเป็นเบอร์นี่นะคะ เบอร์ไลน์ซ้อเขียวกะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากรู้ไลน์ซ้อเขียวก็เข้าไปเบิ่งในเบอร์เนาะ ค่ะ ขึ้นให้ทุกคลิปเลยนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงสำหรับพี่สาวสุผู้สุคนเนาะ ที่อยู่เมืองนอกเมืองนา ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ยังไม่มีเวลาทักทายกันนะคะ เข้ามาฟังก็เข้ามาคอมเมนต์ให้ฮู้จักแหน่ว่า เอื้อยพี่สาวแต่ละคนเข้ามาเบิ่งมาฟังมาทักมาทายกันเนาะพี่น้อง อย่างน้อยๆ พี่เบิ่งพี่คอมเมนต์มา ซ้อเขียวก็รู้แล้วล่ะว่าพี่เป็นคนทักทายมาเนาะ ค่ะ อย่างน้อยๆ ก็ยังรู้อยู่ว่าคิดถึงกันนะคะ พี่น้อง มีความจริงใจต่อกันอีหลีค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องบ่ได้จำเป็นต้องตีนทำหัวกันดอกพี่น้อง ต่างพ่อต่างแม่ต่างหม่องต่างบ่อนอยู่ก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า บุญพาวาสนาส่งดึงจ่องเข้าหากันเนาะค่ะ ผู้ใดบอกซ้อเขียวอย่าเว้าไวหลาย <laughs> เว้าไวกับเว้าช้า มันก็บ่ได้แตกต่างกันดอกพี่น้อง แต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ลักษณะบุคลิกการเว้าการจาของแต่ละบุคคลเนาะค่ะ จะให้มันได้ตั้งใจบ่ได้ดอกพี่น้อง มันขึ้นอยู่ที่บุคลิกของไผของมัน เอกลักษณ์ของใครของมัน ไผสิเว้าช้าเว้าไวก็ซ่าง แต่เวลาฟัง ฟังให้ชัดเจนนะคะ พี่น้อง เว้าก็คิดว่าเว้าอย่างชัดเจนอยู่นะคะ พี่น้อง สำหรับทุกความพูดนะคะ ทุกแนวทางทุกกรณีนะคะ ซ้อเขียวก็ถือว่าเว้าให้ฟังแบบชัดเจนอยู่นะคะ ค่ะ มันเป็นจั่งใดล่ะ ซ้อเขียวเป็นคนเว้าไวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชัดเจนในตัวเลขและคำพูดวาจานะคะ พี่น้อง เว้าช้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิว่าไปกินเต่ามาบ่ ก็สิว่าอีกล่ะ คันเว้าช้าก็สิบ่ถูกใจผู้เพิ่นอยากฟังแบบ จวดจาดเนาะพี่น้อง โอ้ย คนแห่งฟ้าวไปเฮ็ดงานเฮ็ดการว่าซั่นก็บ่มีเวลาสิมาฟังจั่งซี้ก็เปิดถิ่มไว้ค่ะพี่น้อง ว่าแต่ได้ฟังก็เอาเปียงเปิดถิ่มไว้ ใส่กระเป๋าไว้ ถุงส่งถุงเสื้อไว้ หรือว่ากระเป๋าห้อยไว้นำแอวนำหยังเนาะ ว่าแต่เข้ามาฟังกันค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังแรงใจเนาะ แล้วก็ให้ความโชคดีค่ะพี่น้อง ค่ะ การแนะนำการติเตือนก็ถือว่าเป็นคำดีนะคะ เอาไว้พิจารณานะคะ ซ้อเขียวก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจนะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ นะคะ ซ้อเขียวก็ยินดีรับฟังคำติเตือนพี่น้อง ซ้อเขียวจะเก็บมาปรับปรุงนะคะ แล้วก็จะเอามาพิจารณาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ พูดดีก็ขอบคุณ พูดไม่ดีก็ขอโทษนะคะ ค่ะ ผู้ใดที่คอมเมนต์มาบ่ถืกหลักการก็เครียดอยู่เด้พี่น้องนะคะ น้อยใจอยู่นะคะ บางทีซ้อเขียวก็สาดไปแน่ จักเล็กจักน้อยดาดไปแน่นะคะ ผู้บ่รู้ก็เลยจะบ่รู้เด้ ค่ะ โดยเฉพาะนะคะ อันเฮาเว้าไปนี่ ผู้เพิ่นเบิ่งเฮานี่ เพิ่นก็จะรู้อยู่ ผู้ใดเว้าแม่นบ่พี่น้อง อย่าให้ออกชื่อนะคะ เพราะว่าการออกชื่อกันนี่มันก็เป็นเรื่องไม่ดีนะคะ ถ้าพูดดีมันก็ดี ถ้าพูดไม่ดีมันก็ไม่ดีนะคะ อยากให้เว้าดีหรืออยากให้เว้าบ่ดี แม่นบ่พี่น้อง ก็ติเตือนกันมา ตักเตือนกันเข้ามานะคะ มีอันใดก็เว้ากันได้ค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ตอนนี้พี่น้องเพิ่นก็กำลังเลิกงานเลิกการทยอยออกมาแตกบึนๆ อยู่พี่น้อง คือกันล่ะกับนกออกฮังเนาะ ตื่นเช้าก็ออกหากิน ยามมื้อแลงก็แล่นเข้าบ้าน คือว่าล่ะ คือนกอะล่ะพี่น้อง ออกหากินไม่ต่างกันกับมนุษย์ สัตว์กับมนุษย์ก็ไม่ต่างกันนะคะพี่น้อง เดินเช้าเดินสวยเดินแลง ทุกคนต้องทำมาหากินค่ะพี่น้อง นั่งงอมืองอตีนอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องคะ ไม่มีใครจะมาหาให้เรากินตลอด 24 ชั่วโมงขนาดนั้นนะคะ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ คนเราเกิดมาก็ต้องใช้ชีวิตแบบเหมือนกันหมดเลยนะคะพี่น้อง ไม่มีใครแตกต่างกันนะคะ จะแตกต่างกันก็แค่ฐานะความเป็นอยู่เนาะพี่น้อง แต่เรื่องจิตใจนิสัยทัศน์ไม่ค่อยต่างกันนะคะพี่น้อง คนทุกคนมีความอยาก อยากรู้ อยากเห็น อยากไป อยากกิน อยากนอนนะคะ การใช้เงินใช้ทองนี่ก็ใช้ไปตามความจำเป็นของเฮาเนาะค่ะ เอาให้มันรอดแต่ละเดือนค่ะพี่น้องคะนะคะ ถ้าเหลือก็เก็บนะคะ ถ้าบ่เหลือเฮาก็ใช้อย่างระมัดระวังค่ะพี่น้อง บ่มีไผบ่อยากเก็บเงิน บ่มีไผบ่อยากได้สิ่งใดเนาะ เพิ่นมีหยังก็อยากมีนำเพิ่น ไผได้หยังก็อยากได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง ซ้อเขียวคือกัน ยืนเว้าอยู่นี่บ่แม่นว่าบ่อยากได้เด้นี่ ยิ้มยิ้มปุ้ยๆ อยู่นี่บ่แม่นว่าบ่อยากได้เด้พี่น้อง อยากได้เบิดกวนคู่แนวคือกันนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ ไม่ต่างกันหรอกค่ะ คนเรานะคะ ค่ะ สำหรับหวยลาวพ่อสารวัตรนี่เนาะ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขแนวทางแบบมาเจาะจงให้จงๆ โอ้ ตรงกันกับหลายสำนักอยู่นะคะ ตรงกันหลายเซียนอยู่ค่ะ พี่น้องคะ แล้วก็พ่อสารวัตรนี่ก็ค่อยๆ ดีขึ้นนะคะ ข้าวก็ยังกินไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ พ่อก็ได้เนาะ ก็ดีขึ้นอยู่ แต่ว่าฤทธิ์ยาคือกินยาหลายโพด เฮ็ดให้ลิ้นชาปากชาค่ะ พี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บเนาะค่ะ แล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ พ่อกินยาฆ่าเชื้อหลายเกินไปเนาะ ขอบคุณสำหรับพี่สาวนะคะ ทุกๆ คน เอฟซีทุกคนนะคะ ที่คิดว่าจะซอยพ่อให้กำลังแรงใจพ่อนะเนาะ เพราะว่าพ่ออยู่ในโรงพยาบาลก็เพิ่งจะออกมาค่ะพี่น้อง กินข้าวกินยากินน้ำก็บ่คือเก่าแหละเนาะ คนป่วยกับคนบ่ป่วยก็บ่คือกันล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีไผอยากป่วยนะคะ พอป่วยแล้วพ่อก็ทรงดีขึ้นแน่ แต่ว่าก็ยังไม่เต็มร้อยนะคะ ค่ะ ไม่มีใครอยากป่วย ไม่มีใครอยากเจ็บ ไม่มีใครอยากจนนะคะ พี่น้อง ซ้อเขียวถึงให้พรพี่น้องสู่ผู้สู่คนว่า อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าอายทำกินนะคะ พี่น้อง เนาะ ให้เบิ่งกันแยงกันค่ะ ยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าปล่อยกัน ยามเฮ็ดได้หาได้ก็ว่าดี ยามหาบ่ได้ก็อย่าว่ากันนะคะ อย่าไปตำหนิติฉินกันนะคะ ตัวเองเก่ง อย่าเพิ่งว่าตัวเองเก่ง อย่ายโสจองหองกับคนที่อ่อนแอกว่านะคะ สักวันหนึ่งถ้าคุณตกต่ำลงมา คุณจะแย่กว่าเขาอีกนะคะ พี่น้อง เอาไว้เป็นคติสอนใจกันค่ะ เตือนใจกันให้ฟังให้รู้เนาะค่ะ เฮาไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตรกันนะคะ งวดวันที่ 13 พฤษภาคม 67 นะคะ พี่น้อง น้องคะ ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพ่อสารวัตรเลยนะคะ สรุปตัวเลขแนวทางงวดวันที่ 13 พฤษภาคม 67 นะคะ พี่น้อง ตัวเด่นให้ 16 17 18 นะคะ พี่น้อง กลับด้วยนะคะ 61 71 81 นะคะ ตรงกับหลายสำนักเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับเลข 7117 งวดนี้มาแรงมากๆ เลยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ระวัง 6 กับ 1 6 กับ 9 ด้วยนะคะ 1 กับ 7 ตัวเดียวกันนะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันค่ะพี่น้อง อย่าลืมพิจารณาค่ะพี่น้องคะ งวดนี้พ่อบ่ให้เลขวิ่งมา ซ้อเขียวคิดว่า 1 มาแน่นอนนะคะ ซ้อเขียวมั่นใจเลยว่าพ่อต้องวิ่ง 1 แน่นอนนะคะ เพราะว่าอยู่คู่กันกับซ้อเขียวมานานพอสมควรแล้ว จนรู้แนวทางกันแล้วนะคะ พี่น้อง บางทีก็คิดและคำนวณเลขนำกันค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้ซ้อเขียวบ่ค่อยมีเวลาไปคำนวณเลขซอยพ่อเนาะค่ะ แต่ก็แตกปังๆ ได้เหมือนกันค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางพ่อสารวัตรชอบกะจัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ พ่อสารวัตรงวดวันที่ 13 พฤษภาคม 67 ค่ะ เด่น 16 17 และ 18 ค่ะพี่น้อง กลับด้วยนะคะ 61 71 81 แคปหน้าจอค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านค่ะพี่น้อง เอา ตัวเลขแนวทางก็มีให้เพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องคะ สามคู่เหมือนเดิม ไปกลับก็หกคู่ค่ะพี่น้อง บนล่างนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง สมมาพาควรแก่กาลเวลา ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกครั้งด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งหวยไทยพ่อสารวัตรนำเด้อค่ะพี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ ซ้อเขียวจะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ